เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมผู้สูงอายุ สายสัมพันธ์ สานสายใย 3 วัย ที่โรงเรียนผดุงนารีค่ะ ที่ห้องศูนย์นวัตกรรมทางการศึกษาโรงเรียนผดุงนารี นายสายันพิรมกิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมผู้สูงอายุสายสัมพันธ์สานสายใย 3 วัย โดยมีนางอารามจันทมูล ประธานชมรมผู้สูงอายุตากศิลานครเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน มีนายประพันธ์ขันโมรีผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารี พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนผดุงนารีร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วย นายสายันพิรมกิจปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามกล่าวว่า ชมรมผู้สูงอายุตากศิลานคร ได้รับอนุมัติโครงการจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองมหาสารคาม ให้จัดกิจกรรมอบรมถ่ายทอดภูมิปัญญาและประสบการณ์จากผู้สูงอายุ ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 กันยายนนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสายสัมพันธ์สานสายใยระหว่างคน3วัย โดยผู้สูงอายุได้มาแบ่งปันภูมิปัญญา และประสบการณ์ชีวิตสู่ผู้ปฏิบัติงานและเยาวชน แบ่งการจัดกิจกรรมออกเป็น 4 ครั้ง ครั้งที่ 1 จัดกิจกรรมที่วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม ครั้งที่ 2 ที่โรงเรียนสารคามพิทยาคม ครั้งที่ 3 ที่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม และครั้งสุดท้ายนะคะที่โรงเรียนผดุงนารีมหาสารคาม สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะประกอบไปด้วย ประธานในพิธีบรรยายพิเศษและให้กำลังใจครูบุคลากรทางการศึกษา และกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ การร้องเพลง การเล่นเกม การออกกำลังกาย ตลอดจนให้ความรู้เกี่ยวกับวิถีอีสาน เรื่องเฮือนสามน้ำสี่ ความรู้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งกายและใจ การทำบัญชีครัวเรือน และประโยชน์จากการทำบัญชีครัวเรือนค่ะ